7 ฟีเจอร์เด็ดบน Windows 11 Insider Preview ที่ห้ามพลาด บอกเลยว่าน่าใช้มาก แต่จะมีอะไรบ้างนั้น วันนี้ออมจะมาแบไต๋ให้ดูกันค่ะ วันนี้นะคะออมอยู่กับ Windows 11 Insider Preview Build 22000.51 ค่ะ ซึ่งเจ้านี่เป็นเวอร์ชันแรกนะคะที่ Microsoft เนี่ยเขาปล่อยออกมาให้นักพัฒนา หรือว่าผู้ใช้ที่สนใจเนี่ยได้ลองอัปเดตไปใช้กัน โดยหน้าตาของ User Interface แล้วก็ไอคอนเนี่ยจะไม่ต่างจากที่เราเห็นในข่าวหรือว่าในงานเปิดตัวนะคะ ต่อมาก็คือตัวของขอบหน้าต่างโฟลเดอร์ค่ะ ที่เขาเนี่ยจะทำให้มีความโค้งมนมากขึ้นอย่างนี้แม้ตัวขอบมันจะมีความโค้งมนนะคะ นอกจากนั้นแล้วเขาได้มีการปรับปรุงในจุดต่างๆ และก็เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ เข้ามาให้เราได้ใช้ด้วยค่ะ เริ่มกันที่ฟีเจอร์แรกนะคะ Taskbar Design ใหม่ที่ใช้ไล่กว่าเดิมค่ะ โดยเขาเนี่ยเอาตัวปุ่ม Start Menu แล้วก็รูปไอคอนต่างๆ มารวมกันไว้ตรงกลางตรงนี้เลยที่เห็นอยู่นะคะ นอกจากนั้นแล้วพอเรากดเข้าไปที่ Start Menu เนี่ยเขาจะมีการ recommend แอปที่เราเปิดใช้บ่อยๆ เอาไว้ให้เราด้วยนะคะ ข้างล่างแบบนี้ นี่ โดยทางด้านขวามือของหน้าจอนะคะ เขามีการ redesign ใหม่ในส่วนของศูนย์การแจ้งเตือน ปฏิทิน แล้วก็การตั้งค่าค่ะ จะแยกออกเป็น 2 ส่วนใหญ่ ๆ นะคะ ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นศูนย์การแจ้งเตือนแล้วก็ปฏิทินค่ะ ซึ่งหน้านี้ออมว่ามันง่ายมากๆ เพราะว่าเราสามารถดูตารางงาน แล้วก็ดูได้นะคะ ว่ามีใครส่งข้อความอะไรมาถึงเราหรือเปล่า แล้วก็ต่อมาในส่วนที่ 2 อยู่ข้างๆกันเลยค่ะ ก็จะเป็นส่วนที่มี Wi-Fi ลำโพง แล้วก็แบตเตอรี่นะคะ เขามีการปรับหน้าตาให้มันเข้าใจง่ายนะคะ โดยใช้รูปไอคอนมาแทน นอกจากนั้นมันง่ายต่อการใช้งาน สมมติออมอยากจะปรับแสงหน้าจอเนี่ย ออมก็แค่ลากไปทางซ้าย นี่ หรือว่าลากไปทางขวา แค่นี้เองค่ะ ง่ายมากๆเลย ฟีเจอร์ที่ 2 นะคะ ก็คือ Widget ที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายขึ้น ส่วนข้างบนนะคะก็คือ Widget ที่เขาจะมีหลากหลายข้อมูลให้เราได้ดู ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศ ปฏิทิน กีฬานะคะ หรือว่า To Do List ส่วนนี้เนี่ยเราสามารถปรับได้เองว่าอยากจะเพิ่มลดอะไรเข้ามานะคะ ต่อมาข้างล่างนี้ค่ะ คือส่วนของข่าวนะคะ หรือว่า New Feed ซึ่งจะมาจาก Microsoft News นะคะ ที่เขาได้รวมข่าวมาจากหลาย ๆ สำนักข่าวเรียบร้อยแล้ว ซึ่งข่าวไหนนะคะที่เรารู้สึกว่า เอ้ย มันไม่ใช่หรือไม่ชอบเนี่ย เราสามารถปรับได้นะคะ เพียงแค่กดไปที่ไอคอนไข่ปลาตรงนี้ ก็จะมีหลากหลายเมนูให้เราเลือกได้เลยนะคะ ว่าอ่ะอาจจะอยากเพิ่มหรือว่าอยากลดข่าวนี้หรือจะปิดไปเลยก็ได้ค่ะ ฟีเจอร์ที่ 3 นะคะ ก็คือการคลิกขวาที่เขาเปลี่ยนรูปแบบมา โดยตัดในส่วนที่คนไม่ค่อยกดเนี่ยออกไปนะคะ อย่างเช่น ปุ่มลัดเข้าโปรแกรมการตั้งค่าการ์ดจอ หรือว่าโปรแกรมบีบอัดไฟล์นะคะ แต่ถ้าใครอยากได้แบบเดิมก็สามารถทำได้เพียงแค่กดไปที่ Show More Option นี่ค่ะ ก็จะกลับมาเป็นแบบเดิมแล้วค่ะ ฟีเจอร์ที่ 4 นะคะก็คือ File Explorer หรือว่าเจ้ากล่องโฟลเดอร์สีเหลืองของเรานั่นเองค่ะ ส่วนนี้เนี่ยเขาจะปรับแถบเมนูข้างบนนะคะ ให้มีความกระชับ แล้วก็เข้าใจง่ายขึ้น โดยจะใช้เป็นตัวรูปภาพไอคอนแทนตัวหนังสือ เราแทบจะไม่เห็นตัวหนังสือเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ ตัว Cut ตัว Copy Paste ก็คือแบบเป็นไอคอนแทนทั้งหมดสำหรับฟีเจอร์ที่ 5 นะคะ ก็คือการจัดเรียงหน้าจอผ่าน Snap Layout ออมเนี่ยชอบตรงนี้มาก ๆ เพราะว่าไม่ต้องมานั่งแบบย่อขยายขนาดโปรแกรมเองแล้วนะคะ เพียงแค่เราเนี่ยเอาเมาส์ลากไปจ่อไว้ที่ไอคอนย่อขยายหน้าจอเนี่ย มันก็จะมีแบบหน้าต่างออกมาให้เราเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 2 หน้าจอ 3 หน้าจอหรือว่า 4 หน้าจอ อ่ะเดี๋ยวเราจะเลือกแบบ 3 หน้าจอให้ดูนะคะ โดยออมจะวางเอาไว้ที่ขวาล่างอย่างนี้ ส่วนหน้าต่างอื่นๆ ก็จะขึ้นมา จะดูเป็นระเบียบมากขึ้น สบายตามากขึ้น โดยโน้ตบุ๊กตัวเล็กที่ออมใช้อยู่นี้นะคะ สามารถทำได้ด้วยกัน 4 แบบ แต่ถ้าใครที่ใช้หน้าจอใหญ่ๆ เนี่ย ก็สามารถทำได้มากถึง 6 แบบเลยละค่ะ และอีกหนึ่งฟีเจอร์นะคะที่ออมว่าดีสำหรับการต่อจอแยก ก็คือมันจะบันทึกให้เราเองเลยค่ะว่าเราเนี่ยเปิดหน้าต่างอะไรไว้ล่าสุด ถ้าสมมติเนี่ยอะออมถอดสายเชื่อมออกมา นี่ สมมติออมเอาออกไปทำงานอย่างอื่น แล้วออมกลับมาเสียบใหม่ รอก่อน พวกตัวหน้าต่างก็จะกลับมาเหมือนกับที่ออมใช้งานไว้ครั้งล่าสุด โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาไปจัดใหม่เลยละค่ะสำหรับฟีเจอร์ที่ 6 นะคะก็คือ Microsoft Store ค่ะ ที่เขามีหน้าตาที่เปลี่ยนไปอาจจะไม่มากแต่ว่าดูโมเดิร์นขึ้นสำหรับการดาวน์โหลดแอปเนี่ยก็สามารถทำได้ตามปกตินะคะ แต่ว่าการดาวน์โหลดแอป Android ผ่าน Amazon App Store เนี่ยออมลองแล้วยังทำไม่ได้ค่ะสำหรับฟีเจอร์ที่ 7 นะคะก็คือ Setting ที่เขาปรับโฉมออกมาให้ดูสวยงาม แล้วก็เหมาะกับการใช้งานมากขึ้นด้วยนะคะ ทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นหัวข้อ และทางขวามือก็จะเป็นรายละเอียด แล้วก็มีกราฟิกประกอบ จะเป็นแบบนี้ค่ะ เกือบทุกหน้าเลย แต่ว่าจะมีหน้าหนึ่งที่ถูกใจออมมากๆ ก็คือ Power and Battery ค่ะ เขาจะแสดงให้เราดูการใช้แบตเตอรี่ใน 1 วันเลย พูดง่ายๆ ก็คือมีไทม์ไลน์ให้เราดูนะคะว่าเราเนี่ยใช้โปรแกรมอะไรมากที่สุด หรือว่ามีโปรแกรมไหนไหมที่กินแบตเตอรี่ของเรา พอเรารู้แล้วเนี่ยเราก็สามารถไปจัดการการใช้งานคอมพิวเตอร์ของเราได้นั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือ 7 ฟีเจอร์ที่ออมคิดว่าเจ๋งมากๆใน Windows 11 Insider Preview นะคะ เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างคะ มีใครที่อยากจะแนะนำฟีเจอร์ไหน หรือใครที่อัปเดตแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ แต่สำหรับใครที่อยากจะลองของใหม่แบบออมเนี่ยทำได้โดยการเข้าไปที่ Setting นะคะ แล้วก็เลือกลงมาที่ Windows Update เข้าไปที่ Windows Insider Program ที่จะมีไอคอนสุดน่ารักที่ออมก็ไม่รู้ว่าเป็นน้องหมาหรือน้องแมว กดเข้าไปดู ปึ้ง โอเค พอกดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยเลือก Insider Setting เป็น Dev Channel นะคะ ก็ย้อนกลับไปที่ Windows Update ค่ะ แล้วก็กด Check for Update เพื่อติดตั้งลงเครื่องค่ะ โดยรายการดาวน์โหลดนะคะ จะมีชื่อว่า Windows 11 Insider Preview แล้วก็ตามด้วยเลข build ค่ะ พออัปเดตเสร็จแล้วเนี่ย ก็มาใช้งานแบบออมได้เลย แต่ออมขอเตือนเอาไว้ก่อนว่านี่คือ Windows 11 เวอร์ชันแรกที่ยังไม่สมบูรณ์นะคะ พอใช้งานไปแล้วเนี่ย อาจจะเกิดปัญหาหลาย ๆ อย่างตามมา จนถึงขั้นต้องลง Windows ใหม่ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าเตือนแล้วนะคะ
คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด See First หรือ Subscribe ติดตามแบไต๋ เราจะมีเรื่องดีๆ แบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ